นี่ครับก็สำหรับตอนนี้ผมจะพามารีวิวครับมารีวิวหนทางครับ หนทาง หนทางที่เชื่อมต่อจาก จังหวัดอุบลราชธานีครับไปอำเภอตะการพืชผลครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิง พามาเบิงบรรยากาศ ตามข้างทางครับ หรือว่าบรรยากาศหนทางครับว่า สิเป็นอย่างไรครับหนทางเชื่อมต่อ ระหว่างจังหวัดออกไปอำเภอครับไปอำเภอตะการพืชผลครับ นี่ครับก็สำหรับ หนทางเส้นนี้ครับก็จะผ่านไปนาขนส่งครับ นาขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีครับ หรือว่าบขสนะครับ นี่ครับ ออกซ้ายไปก็จะไปยโสครับตรงไปไปอำนาจเจริญครับ นี่ครับก็สำหรับหนทางข้างหน้านี่ครับก็จะเป็นหนทางเป็นอุโมงค์ครับเป็นอุโมงค์ลอด นี่ครับ เป็นทางอุโมงค์ลอด ลอดถนนลอดหนทางครับ ก็ เส้นหนึ่งก็จะแล่นข้างล่างเส้นหนึ่งก็แล่นข้างบนครับ นี่ครับก็สำหรับ หนทาง เขตนี้ก็ถือว่าเจริญแล้วครับ เพิ่นพัฒนาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดออกแบบออกมาอย่างดีครับ ทางบริเวณนี้ก็จะเป็น สี่เลนเป็นหกเลนแล้วครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าทางไปอำเภอตะการพืชผลจะ มีจักเลนครับพี่น้อง ช่วงข้างหน้านี่ก็จะเป็นบขสครับเป็นบขสจังหวัดอุบลราชธานีครับ อันนี้ก็เป็นเส้นทางน่าจะเป็นเส้นทางเลี่ยงเมือง นี่ครับเป็นเส้นทางเลี่ยงเมือง อันนี้ตรงไปจะไปอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ออกซ้ายไปก็จะไปจังหวัดยโสธรครับตรงไปก็จะไปอำเภอตะการพืชผลครับ นี่นะครับ
ไปอำนาจ
นี่ครับก็เพิ่นจะเฮ็ดเป็นอุโมงค์ครับเป็นทางต่างระดับครับข้างบนข้างบนก็จะรถแล่นได้ข้างล่างก็จะแล่นได้ครับ บริเวณนี้ก็จะบ่มีไฟแดงครับ นี่ครับเส้นทางเส้นนี้ก็จะมุ่งหน้าไปอำเภอเขมราฐอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ทางช่วงนี้ก็จะเป็นก็จะเป็นหกเลนอยู่ครับนี่เป็นทางหกเลนบ่เป็นสี่เลนครับ นี่ครับขับมุ่งหน้าไปเรื่อยๆครับก็จะไปช่องเมฆครับไปเขื่อนสิรินธรครับ ไปผาแต้มครับ นี่ครับเพิ่นก็จะมีป้ายบอกไปเรื่อยๆครับ เส้นทางเส้นนี้ก็เชื่อมต่อไปฮอดช่องเมฆครับ นี่ครับก็สำหรับถนนช่วงนี้ก็จะเหลือเป็นเป็นเป็นสี่เลนครับไปสองมาสองครับ ไปสองมาสอง ก็เป็นข้างหน้านี่ก็จะเป็นสี่แยกครับเป็นสี่แยกเลี้ยวไปอำเภอตะการพืชผลครับ เขาเอิ้นสี่แยกที่ความ
โอ้โห
สี่แยกโน่นหงทอง นี่ครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปอำเภอเขมราฐ ตรงไปก็จะไปอำเภอพิบูลมังสาหารครับอำเภอโขงเจียมครับ นี่ครับ ตรงไปอำเภอพิบูลครับเลี้ยวซ้ายอำเภอตะการพืชผลครับ นี่ครับ ก็สำหรับสี่แยกมองนี้ก็เป็นสี่แยก โน่นหงทอง นี่ครับ เป็นสี่แยกบ้านประดุกครับไปข้างหน้านี่ก็จะเป็นบ้านประดุกครับนี่เส้นทางเส้นนี้ก็จะมุ่งหน้า สู่อำเภอตะการพืชผล อำเภอเขมราฐครับ จุดหมายปลายทางคืออำเภอเขมราฐ กะก่อนจะฮอด อำเภอตะการพืชผลก็ต้องผ่าน อำเภอเราเนาะ อำเภอเราเสือโก้กครับ อำเภอเราเสือโก้ก นี่ครับก็บริเวณนี้ก็ ค่อนข้างรถจะก็จะหลายอยู่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศครับบรรยากาศของถนนหนทางที่เชื่อมต่อครับเชื่อมต่อระหว่างอำเภอครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับ ว่าถนนเส้นนี้ไปฮอดอำเภอตะการ ดีส่ำใดครับพี่น้องจะดีจะมีความสวยงามบ่ จะเป็นสี่เลนไปตลอด หรือจังไดครับก็เบิ่งนำกันครับ นี่ครับก็สำหรับข้างหน้าครับข้างหน้าที่เห็นต้นยางต้นยางยืนต้นอยู่ครับ เป็นปากทางเข้าบ้านประดุกครับ นี่ครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณบ้านประดุกครับ ถนนช่วงนี้เพิ่นก็จะเป็นก็จะเป็นคอนกรีตครับจะเป็นคอนกรีต เป็นคอนกรีตสี่เลน นี่ครับช่วงข้างหน้าช่วงข้างหน้าน่าจะน่าจะเป็นไอ้ลาดยางไปเลยครับ นี่ครับ ก็เข้าสู่ลาดยาง นี่ครับ ก็ ถนนก็ เฮ็ดออกมาแบบดีครับพี่น้องแบบดีแบบสวยแบบงามครับ นี่ครับ ตรงนี้มีสัญญาณไฟมีหยังอยู่เกาะกลางครับเกาะกลางที่ ที่มันเฮ็ดไว้ครับ อ๋อ นี่ครับบริเวณนี่ก็เป็นสี่แยกครับ สามแยกบริเวณบริเวณนี่ก็เป็นสามแยกครับเป็นสามแยกเราเสือโกก นี่ครับสามแยกอำเภอเราครับ ก็สำหรับถนนหนทางเฮ็ดมาดีแล้วครับรถเรือก็มีมีแล่นหลายครับ เป็นรถบรรทุกครับเป็นรถรถบรรทุกส่งสินค้าครับ เป็นประเภทสินค้า ที่ขนส่งไปแถว ไอ้อำเภอเขมราฐแถวชายแดนครับชายแดนประเทศลาวครับ เพราะว่าบริเวณนี้ก็ติดกันกับประเทศลาวครับ นี่นี่เป็นรถโดยสารครับรถโดยสาร รถสองแถวเขาเอิ้นรถสองแถวน้อยรถสองแถวแดงครับ สำหรับถนนเส้นนี้ครับก็ถือว่าดีครับพี่น้อง ถือว่าดีหลายครับ ดีหลายเพิ่นเฮ็ดออกมา แบบได้มาตรฐานครับพี่น้อง ก็สี่เลนไปตลอดครับ มันก็สิแบ่งเกาะ แบ่งเกาะกลางถนนครับกลางถนนที่เพิ่น ขีดเส้นเหลืองไว้ครับ โอ้คนมาขายเห็ด นี่ครับบริเวณนี้ครับเป็นบริเวณ บ้านย่างกระเดาครับบ้านย่างกระเดาบริเวณนี้แต่ก่อนน้ำจะท่วมครับ แต่ก่อนน้ำจะท่วม น้ำจะท่วมจากนี้ไปครับจากนี้ไป ไปตลอดเลยครับ แต่ว่าทุกมื้อนี่บ่เห็นท่วมแล้วครับพี่น้องแต่ก่อนน้ำท่วมหนทางเลย
หืม
ทุกมื้อนี้มีอยู่บ่ครับท่วมอยู่บ่
บ่ท่วมแล้วแต่เขาเฮ็ดสี่เลนมันยกสูง
แม่นแต่ก่อนแต่ก่อนสองเลนเนาะแต่ก่อนสองเลนแต่ก่อนสองเลนนี่น้ำจะท่วม บริเวณจะท่วมไปตลอดเลยครับท่วมเป็นกิโลสองกิโลครับแต่ว่าทุกมื้อนี่เป็นสี่เลนแล้ว สี่เลนแล้วเพิ่นยกระดับ ถนนหนทางขึ้นสูงกว่าเก่าครับ ก็จะบ่มีน้ำท่วมแล้วบริเวณนี้ครับ
หนทางบ่ท่วมท่วมแต่
นี่ครับ แต่ว่าหนทางบ่ท่วมแต่ว่าทุ่งนาบริเวณข้างๆนี่ครับ ก็จะท่วมเบิดครับ พอฮอดเวลานั้นก็น้ำท่วมเขาก็ตายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับบริเวณนี้จะเป็นน้ำครับเป็นน้ำเซ่ครับ จะเป็นมูลเป็นเซ่ครับคนเอิ้นเซ่อย่างเซ่บกบ่
ลำสี่
นี่ครับบริเวณก็จะเป็นลำเซ่บกครับนี่คือนี่ครับเป็นสะพานสะพานข้ามน้ำนี่เป็น เป็นสะพานข้ามเซ่ครับ เป็นเซ่บกเป็นเซ่น้อยครับบ่เป็นเซ่ใหญ่ครับ สาเหตุที่น้ำท่วมครับมันก็ยังได้ท่วมไปตลอดเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะเริ่มเข้า อำเภอตะการพืชผลครับ ครับเพิ่งผ่านยังก็โรงเรียนมตกบอก เพิ่งผ่านโรงเรียนมตกมตกตะการครับ นี่ครับตอนนี้ก็ยังเป็นเป็นเป็นชานเมืองอยู่ครับเป็นชานเป็นชานเมืองครับของ อำเภอตะการครับ โอ้ย นี่ครับเพิ่งจะผ่านศูนย์โตโยต้า แล้วก็ศูนย์อีซูซุครับ นี่ครับตอนนี้ก็เป็นสี่แยกสี่แยกแรกของอำเภอตะการครับที่มาจาก อุบลราชธานีครับ ตอนนี้ผมก็จะได้เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาไป เส้นทางอำเภอศรีเมืองใหม่ครับ แล้วครับก็เป็นบรรยากาศโดยรวมครับนี่คือ นี่ก็เข้าสู่ใจกลางแล้วครับใจกลางอำเภอตะการนะครับเพราะว่าหมองนี้ครับเป็นสี่แยกเป็นสี่แยกป้อมตำรวจครับ นะครับข้างหน้าครับมุ่งหน้าไปอำเภอเขมราฐแล้วก็ไปจังหวัดอำนาจเจริญครับ ครับ